สวัสดีค่ะนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดรัตนวรารามทุกคนนะคะ มาเจอกับคุณครูแอะนะคะ วันนี้คุณครูรัชนีวรรณแก้วเอียดในรายวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะขึ้นหน้าจออยู่แล้วเด็กๆเห็นหรือยังคะ มีภาพเห็นไหมคะภาพนะคะ ภาพนี้เด็กๆเห็นภาพนะคะ มีเด็กนะคะ หลายคนเลยเยอะเลยนะคะเขากำลังทำอะไรกันอยู่บ้างคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรคะลูก เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรคะ ตกปลานะคะ ตกปลาอยู่นะคะ แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ล่ะคะโบแดงกำลังทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรคะ ตอบคุณครูเลยค่ะ ตอบให้ผู้ปกครองข้างๆได้ยินได้เลยนะคะนะคะกำลังว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย โอ้ขอโทษค่ะขอโทษ ขยายใหญ่เกินไป เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ คนนี้ค่ะ คนนี้ ทำอะไรอยู่คะ น่าจะนอนเขียนอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะต่อไปทำอะไรอีกคะ นี่เด็กกลุ่มนี้กำลังทำอะไรคะ น่าจะทำอะไรคะ น่าจะไปแคมปิ้งทำอาหาร เข้าค่ายอะไรกันสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะกำลังช่วยกันทำอาหารอยู่เลยนะคะ แล้วก็เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงสองคนนี้กำลังทำอะไรคะ วิ่งเล่นกันอยู่ใช่ไหมคะ อย่างสนุกสนานเลยนะคะ แล้วก็มี พี่ผู้ชายนะคะ น่าจะโตสุดแล้วแหละในกลุ่มนี้นะคะ เขาก็ทำไมคะ น่าจะยืนทักทายใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูสิคะว่า ในภาพนี้นะคะ เขากำลังจะสื่ออะไรให้เราเห็นนะคะคุณครูขอยอดนิดหนึ่งนะคะมาดูค่ะ นะคะ ในนะคะบทสนทนาในภาพที่เขาให้มานี้นะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะเนี่ยผู้ชายคนนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ทักทาย ทักทายนะคะบอก Hi boys and girl นะคะ นักเรียนดูบทสนทนาอันนี้ก่อนนะคะ Hi boys and girls นะคะ What are you doing? What are you doing นะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรคะ เด็กๆต้องตอบได้แล้วนะคะ Hi Hi แปลว่าอะไรคะเป็นการทักทายสวัสดีนะคะ ทักทายเพื่อนๆในวัยเดียวกัน ในรุ่นเดียวกันก็คือ Hi นะคะ พูดกันเองกันเองนะคะ boys and girls นะคะ ใส่ s เห็นไหมคะ boy นะคะ เด็กผู้ชายนะคะ สวัสดีนะคะ เด็กๆผู้ชายนะคะ แล้วก็เด็กๆผู้หญิงนะคะ แสดงว่ามีกันหลายคนใช่ไหมคะ เติม s นะคะ What are you doing ก็คืออะไรคะกำลังถามว่า what คืออะไรใช่ไหมคะ doing doing กำลังทำอะไรอยู่นะคะพวกคุณกำลังทำอะไรอยู่เป็นเครื่องหมายคำถามนะคะเห็นไหมคะ นะคะ What are you doing แล้วนักเรียนก็ตอบกันเลยใช่ไหมคะคนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้ตอบเลยว่า we are cooking we are cooking ทำอะไรคะ we คือพวกเรานะคะพวกเราเนี่ยเหล่านี้พวกเขาเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่คะ cooking ก็คือกำลัง ปรุงอาหารนะคะกำลังทำอาหารกันอยู่ใช่ไหมคะแล้วเด็กผู้ชายคนนี้ก็ชี้มาที่ สองคนนี้นะคะบอกว่า they are running พวกเขานะคะพวกเขากำลังวิ่งกันอยู่นะคะพวกเขากำลังวิ่งกันอยู่ครับ นะคะอีกคนก็ตอบแล้วก็ชี้มาทางนี้นะคะบอกว่า คนนี้นะคะ he is writing a postcard นะคะ he is writing a postcard เห็นไหมคะเขาผู้ชายคนนี้กำลังทำไมคะเขียนโปสการ์ดอยู่นะคะเห็นไหมคะนอนเขียนอยู่ตั้งแต่ตอนแรกที่ครูซูมภาพให้ดูนะคะ ทีนี้เด็กผู้หญิงคนนี้ขอพูดบ้างนะคะขอพูดบ้างว่า I am ทำไมคะ I am fishing I am fishing คือฉันกำลังทำอะไรอยู่คะกำลังตกปลาอยู่นะเห็นไหมคะ fishing นะคะ fishing แล้วก็ตอบมาอีกด้วยว่าคนนี้นะคะ she is swimming นะคะ she is swimming คืออะไรคะ เด็กผู้หญิงคนนี้หล่อนเนี่ยกำลังทำไมคะว่ายน้ำกระป๋องกระแป๋งอยู่เลยนะคะอย่างสนุกสนานเห็นไหมคะ ภาพหนึ่งภาพนะคะสามารถที่จะ มีนะคะ คำศัพท์นะคะมีบทสนทนา ง่ายๆนะคะเป็นในชีวิตประจำวันที่จะให้เด็กๆได้ฝึกนะคะได้ฝึกกันนะคะ ถ้าเด็กๆอยากจะฟังเสียงชัดๆนะคะที่ถูกต้องสำเนียงเป๊ะนะคะนักเรียนสามารถที่จะเปิด YouTube นะคะดูได้นะคะในบทเรียนต่างๆนะคะวันนี้นะคะ ดังนั้นนะคะคุณครูก็ขอเข้า เรื่องนะคะ คุณครูก็ขอเข้าในส่วนของบทเรียนนะคะ Unit 4 ของเรานะคะนักเรียนจะเรียนท่องคำศัพท์นะคะในหน่วยที่ 4 นะคะคือ what are you doing นะคะ what are you doing นั่นก็คือแปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรคะคุณนะคะคุณ นะคะกำลัง ทำ อะไร อย่างเช่นคุณกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยที่คุณกำลังทำเนี่ย what are you doing นะคะถ้าชาวต่างชาติเดินมาแล้วก็ถามเรา what are you doing นะคะนักเรียนตอบไปอย่างมั่นใจเลยนะคะว่าทำอะไรอยู่นะคะ โอเคนะคะต่อไป ทีนี้นะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะนักเรียนก็ต้อง on hand นะคะทำงานทำการบ้านอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็คุณครูก็คอยส่งความห่วงใยเป็นคลิปวิดีโอมาให้ดูแบบนี้นะคะ เป็นวันนี้นะคะคุณครูมีคำศัพท์ที่จะให้นักเรียนนะคะได้ อ่านนะคะอ่านออกเสียงหาความหมายนะคะแล้วก็จดบันทึกลงไปในสมุดนะคะเพื่อที่นะคะโรงเรียนปิดเราก็จะไม่หยุดการเรียนรู้นะคะมีทั้งคำศัพท์ทั้งหมดนี้นะคะคำศัพท์ทั้งหมดนี้ทั้งหมดนะคะ21คำด้วยกันนะคะ21คำนะคะ21คำด้วยกัน เป็นคำศัพท์ที่นักเรียนจะอยู่บ้านแล้วก็สามารถที่จะ ฝึกอ่านฝึกท่องนะคะไปได้นะคะทีนี้เรามาดูนะคะคำแรกนะคะคำแรกนะคะ คำแรกคือ write write นะคะคำนี้นะคะ write มีตัวอะไรบ้างคะ W นะคะ R I T E write write แปลว่าอะไรคะ write แปลว่าเขียนนั่นเองนะคะลูกๆคนไหนที่หาความศัพท์หาความหมายได้แล้วนะคะดูสิคะว่าทำถูกต้องไหมนะคะ ต่อไปนะคะ คำต่อไปคำว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรคะ sleep นะคะ sleep sleep มีตัวอะไรคะ S L E E P นะคะ sleep sleep แปลว่าอะไรคะ sleep แปลว่านอนนะคะถ้ามีคนถามเราว่า what are you doing แล้วเด็กๆกำลัง หลับอยู่นะคะแต่เด็กๆก็ทำไมคะ หรือว่าเด็กๆกำลังเขียนหนังสืออยู่นะคะเด็กๆกำลังเขียนอยู่เด็กๆก็บอก I am writing นะคะ I am writing a book อะไรก็ว่าไปนะคะต่อไปนะคะ คำต่อไปนะคะ Z คำนี้นะคะคำที่3 Z O O K นะคะ Z O O K นะคะออกเสียงว่า cook cook นะคะแปลว่าปรุงอาหารนะคะปรุงอาหารเนี่ยอย่างเช่นเด็กคนนี้ที่เขาทำอยู่เมื่อกี้นะคะเนี่ยเขากำลัง cook เห็นไหมคะเขาบอก cooking cooking นะคะปรุงอาหารอยู่นั่นเอง ต่อไปนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่า fish นะคะ fish มีตัว F I S S นะคะแล้วก็ H H นะคะ แปลว่าอะไรคะ ปลา คำศัพท์ง่ายๆนะคะนักเรียนสามารถที่จะ คำเหล่านี้จำได้แล้วนะคะต่อไปคำนี้ค่ะคำนี้เมื่อกี้ในบทสนทนาก็มีแล้วนะคะคำว่า swim swim มีตัวอะไรบ้างคะ S W I M นะคะ swim swim แปลว่าอะไรคะ swim แปลว่าว่ายน้ำ นะคะนักเรียนอ่านออกเสียงนะคะตามคุณครูแล้วก็ตรวจคำศัพท์ที่นักเรียนหาไปด้วยเลยนะคะว่าความหมายที่นักเรียนหามาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะต่อไปคำนี้ก็เป็นคำที่ง่ายๆอีกคำหนึ่งนะคะซึ่งในตัวภาคผนวกในหนังสือเนี่ยอาจจะไม่มีนะคะนักเรียนก็ดูใน คลิปวิดีโอของครูได้เลยนะคะคำว่า eat นะคะ E A T นะคะ eat eat แปลว่าอะไรคะ กินนะคะ กินคำง่ายๆคำศัพท์ง่ายๆที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ eat นะคะ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้างคุณครูต้องขออภัยนะคะ ต่อไปนะคะคำว่า run run คำนี้นะคะ R U N run run แปลว่าอะไรคะ วิ่งนะคะ run แปลว่าวิ่งวิ่งวิ่งนะคะ ถ้าเรากำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมคะเหมือนเด็กสองคนนี้เมื่อกี้ใช่ไหมคะที่เขาบอกว่า they are running running คือเขากำลังทำไมคะเขากำลังเนี่ยวิ่งเล่นกันอยู่อย่างสนุกสนานนะคะ เด็กๆก็ชอบใช่ไหมคะ วิ่งเล่นนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ วิ่งเล่นก็วิ่งเล่นอยู่ภายในบ้านนะคะ ภายในบริเวณบ้านตัวเองอย่าวิ่งเล่นออกไปข้างนอก เดี๋ยวเสี่ยงนะคะ เสี่ยงที่จะ ติดเชื้อได้นะคะ ต่อไปนะคะคำต่อไปคำว่า open นะคะ open นะคะออกเสียง open open นะคะมีตัว O P E N นะคะ open open แปลว่าอะไรคะ เปิดนั่นเองนะคะ ที่ครูบอก open your book open your book นะคะ เปิดหนังสือของคุณนะคะ ตอนที่เราเรียน onsite กันนะคะ คิดถึงตอนเรียน onsite นะคะอ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะคำนี้ close close นะคะ C L O S E close นะคะ แปลว่าอะไรคะ มีเปิดก็ต้องมี ปิด มีเปิดก็ต้องมีปิดนะคะ ต่อไปคำต่อไปได้เลยนะคะคำต่อไปคือคำว่าอะไรคะ study study มีตัว S T U D Y study study แปลว่าอะไรคะ ศึกษานะคะ ศึกษาเนี่ยที่เรากำลังทำกันอยู่ตอนนี้ก็คือการเรียนนะคะ การศึกษานะคะ การเรียนรู้นะคะ หน้าที่ของเรานะคะ หน้าที่นักเรียนก็ต้องเรียนหนังสือนะคะ ต่อไป คำต่อไปนะคะ buy buy นะคะ B U Y buy buy แปลว่า ซื้อ buy แปลว่าซื้อนะคะคำศัพท์ในบทนี้เยอะเยอะนะคะ เยอะหลายคำอยู่นะคะ แต่ว่าคุณครูเชื่อว่านะคะ นักเรียนจะสามารถที่จะฝึกท่องนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ฝึกฝนนะคะคำศัพท์ท่องคำศัพท์รู้คำศัพท์รู้ความหมายนะคะ ต่อไป คำว่า sell นะคะ sell S E L L นะคะ sell sell แปลว่าอะไรคะ ขายนะคะ มีซื้อก็ต้องมีขายนะคะ buy นะคะ ซื้อ buy ขาย sell นะคะ ซื้อนะคะ ซื้อ buy ถ้าคำว่าขายคือ sell ซื้อ buy ขาย sell อ่ะท่องไปวันนี้ซื้อ buy ขาย sell ซื้อ buy ขาย sell อ่ะอย่างน้อยๆนะคะ เราก็ได้คำศัพท์แล้วนะคะสองคำแล้วนะคะอ่ะต่อไปคำศัพท์ต่อไปนะคะคำนี้นะคะคำนี้นะคะออกเสียง play tag play tag นะคะ play ถ้า play เฉยๆนะคะ play เฉยๆก็คือแปลว่าเล่นใช่ไหมคะอันนี้ play tag นะคะ play tag แปลว่าอะไรคะ play tag แปลว่าเล่นไล่จับนักเรียนชอบใช่ไหมคะ เล่นไล่จับนะคะบ้านเรานะคะที่นักเรียนชอบเรียกเข้ยิกจับเข้ยิกจับใช่ไหมเล่นไล่จับนะคะ ภาษาอังกฤษฝรั่งเขาเรียก play tag นะคะ play tag สะกดค่ะ P L A Y play ต่อไปนะคะ T A G นะคะ G tag นะคะ play tag คืออะไรคะ วิ่งเล่นไล่จับนะคะ เล่นคุณครูขอเขียนตรงนี้นะคะ เล่น ไล่จับเล่นไล่จับ play tag นะคะไอ้เธอนะคะมา play tag กันไหมใช่ไหมคะ play tag กันไหมเล่นไล่จับกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เรารักษาระยะห่างนะคะ social distancing นะคะ รักษาระยะห่าง การเล่นไล่จับก็อาจจะงดเว้นไปก่อนช่วงนี้นะคะ ต่อไปค่ะคำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า watch TV watch TV นะคะ watch TV watch ก็คือดูนะคะคำว่า TV ใช่ไหมคะ TV ก็มันย่อเป็นตัวย่อมาจากคำว่า television นะคะ ภาษาอังกฤษ TV นะคะ คือโทรทัศน์นะคะ ก็คือดูโทรทัศน์ขออภัย ดูโทรทัศน์นะคะ โทรทัศน์ ดูโทรทัศน์ watch TV นะคะ TV television นะคะ ถ้าใครถามเราว่าเรานั่งดูทีวีอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ตอบเลยนะคะ I watching TV นะคะตอบเป็นภาษาอังกฤษให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจเลยนะคะอ่ะคำต่อไปค่ะคำว่า นี่คำนี้นะคะ read นะคะ read R E A D read read แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอ่านนะคะ อย่างเช่นนักเรียนอ่านหนังสือนะคะ I am reading reading นะคะ I am reading กำลังอ่านกำลังอ่านกำลังสนใจหนังสืออยู่เลยนะคะ ต่อไปคำต่อไปค่ะ ไม่เสียเวลานะคะ shop shop S S O P นะคะ shop shop นะคะ shop shop แปลว่าอะไรคะ ร้านค้า shop นะคะ ออกเสียงนักเรียนไม่ออกเสียง shop นะคะ ออกเสียง shop shop นะคะ shop ร้านค้านะคะ อ่ะคำต่อไปเลยค่ะนะคะคำนี้ค่ะ L I B R A R Y นะคะ library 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 นะคะแปลว่าอะไรคะ ห้องสมุดนั่นเอง ห้องสมุดนะคะ ตอนนี้ห้องสมุดโรงเรียนก็ปิดเงียบนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีนักเรียนมาใช้บริการนะคะ ห้องสมุดนะคะ library แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ห้องสมุดนักเรียนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าห้องสมุดที่โรงเรียน แล้วก็เข้าไปในห้องที่มีหนังสือนะคะ นักเรียนสามารถอาจจะ search นะคะ หา library หาเข้าห้องสมุดอยู่ในมือของเราแล้ว นั่นก็คือมือถือของเรานะคะ เด็กๆอยากรู้อะไรนะคะ ก็ search เข้าไปที่ Google นะคะ Google เป็นห้องสมุดที่ กว้างแล้วก็มีข้อมูลที่เยอะที่สุดเลยนะคะ นักเรียนอยากทราบเนื้อหาไหนข้อมูลไหนพิมพ์เข้าไปแล้วก็เข้าไปอ่านนะคะ เข้าไปอ่านได้เดี๋ยวนี้มีอีบุ๊กมีหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้เยอะแยะนะคะ อยู่ที่เรานะคะว่าเราจะอยากจะรู้เรียนรู้มากน้อยแค่ไหนนะคะ library หนังสือห้องสมุดหนังสืออยู่ในมือของเรานั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะคำศัพท์อีกไม่กี่คำแล้วค่ะอีก4คำแล้วก็จะจบคำศัพท์บทนี้นะคะคำนี้นะคะ B คำนี้ค่ะ B U T Z H E R นะคะออกเสียง butcher butcher อาจจะเป็นคำศัพท์ใหม่ๆสำหรับนักเรียนนะคะ butcher แปลว่าคนขายเนื้อ คน ขายเนื้อ แต่ก่อนนะคะในตลาดช่วงสถานการณ์ปกติเราก็อาจจะเห็นใช่ไหมคะ butcher butcher คนขายเนื้อนะคะ เป็นรถเข็นเป็นแผงในตลาดอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ อาจจะมีบ้างแต่ว่าการค้าขายก็ต้องซบเซาลงไปนะคะ ก็ใส่แมสในการดำเนินชีวิตในประจำวันของเรานะคะ ต่อไป คำต่อไปเห็นไหมคะ นักเรียนเห็นไหมคะคำนี้นะคะ กับคำนี้ต่างกันตรงไหนเอ่ย ต่างกันตรงที่มีตัว s เพิ่มเข้ามาใช่ไหมคะ ตรงนี้ออกเสียงนะคะ butchers butchers เขามีตัว s แสดงว่าเราต้องออกเสียงให้เขาด้วยนะคะ butcher เฉยๆเนี่ยจะแปลว่าคนขายเนื้อนะคะ แต่ว่าถ้า butchers นะคะจะแปลว่าร้าน ร้านขายเนื้อ นะคะ ร้านขายเนื้อ butchers ออกเสียงให้เขาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคำรองสุดท้ายนะคะคำว่าอะไรคะ drink water drink อาจจะมองไม่ชัดนะ drink นะคะ D R I N K drink water W นะคะ A T E R นะคะ drink water drink แปลว่าอะไรคะ drink แปลว่าดื่ม Water water แปลว่าอะไรคะ ง่ายมากใช่ไหมคะสำหรับนักเรียนป .3 ของครูน้ำใช่ไหมคะ ก็แปลว่าอะไรคะ ดื่มน้ำ ถ้าใครก็ถาม เรากำลัง drink water ใครถามแล้วก็ I am drinking water ใช่ไหมคะเรากำลังดื่มน้ำอยู่ สบายสบายใช่ไหมคะอ่ะต่อไปคำสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนนะคะ สะกดมีตัวสะกดออกเสียงตามครูค่ะ Z O O K I E นะคะ ออกเสียง cookie cookie นะคะ cookie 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 อย่างนี้นะคะ cookie ไม่ออกเสียงว่า cookie no cookie นะคะ cookie นะคะ cookie คือขนมปังกรอบขนมปังกรอบเป็นคำจริงๆเป็นคำทับศัพท์นะคะ ที่เพี้ยนเสียงออกมาเป็นเสียง cookie cookie ใช่ไหมคะ ขนมปังกรอบนั่นเองนะคะเห็นไหมคะ จบแล้วครบแล้วทั้ง 21 คำเดี๋ยวเราจะมาออกเสียงกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ออกเสียงกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ คำที่หนึ่งนะคะคำว่าอะไรคะ write write นะคะ write ออกเสียงตัว T ด้วยนะคะ write นะคะ write write ไม่ไว้นะคะ write เขียนนะคะ ต่อไปคำที่สองนะคะคำว่า sleep sleep คุณครูเขียนคำอ่านให้ sleep sleep นอน นอน นอนนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งถ้าแต่นอนอย่างเดียวนะคะ ลุกขึ้นมาดูคลิปวิดีโอคุณครูทำการบ้านด้วยนะคะ ต่อไป คำนี้ค่ะ cook cook นะคะ cook ทำอาหารนะคะ ปรุงอาหาร ปรุงอาหาร ต่อไป คำต่อไปค่ะคำว่าอะไรคะ fish นะคะ fish fish ปลานะคะ ถ้าใส่คำว่า fishing fishing ก็คืออะไรคะ ตกปลานั่นเองนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ swim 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 นะคะ คำนี้ค่ะ eat eat นะคะ run คำนี้ run run ต่อไป open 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 แปลว่าเปิด open open นะคะ ต่อไป คำต่อไปมีเปิดก็ต้องมีปิดนะคะ open เปิดนะ close ปิดนะคะ close นะคะคุณครูเขียน ตามคำอ่านออกเสียงเลยนะคะ close นะคะ close ปิดนะคะ close ปิดนะคะ ต่อไปคำว่า study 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 นะคะ study ต่อไป buy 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 นะคะ buy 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 ก็คือ buy ก็คือซื้อใช่ไหมคะ เมื่อกี้ครูบอกว่าซื้อ buy ขาย sell นะคะ ซื้อ buy ขาย sell นะคะ sell คำนี้นะคะ sell sell ออกเสียง sell อ่าฮะ sell sell นะคะ ต่อไปคำว่า play tag play tag นะคะ play tag คำต่อไปค่ะ watch TV นะคะ watch TV คำนี้ค่ะ read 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 อ่านนะคะคำต่อไปค่ะ sharp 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 จะออกแบบ sharp แบบนี้ sharp นะคะ sharp แล้วก็ library library ห้องสมุดนะคะคำนี้เป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ butch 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 นะคะ butch คือคนขายเนื้อ แล้วก็ butchers คือร้านขายเนื้อนะคะสองคำสุดท้าย drink water drink water นะคะคือดื่มน้ำ และคำสุดท้ายก็คือคำว่า cookie นะคะ cookie ขนมปังกรอบนั่นเองนะคะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้ง 21 คำ คงไม่ยากสำหรับนักเรียนนะคะนี่คุณครูก็ใช้เวลามาเป็น 20 กว่านาทีแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านะคะ นักเรียนจะมีความสุขกับการที่ฟังคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ฝึกท่องนะคะ ฝึกออกเสียงนะคะ ฝึกอ่านนะคะ อยู่บ้านดูแลตัวเองนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ คุณครูบอกเสมอว่าเวลาเป็นยังไงคะ ไม่เคยรอใครนะคะ เรานอนเฉยๆนะคะ เวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่ทำอะไรเลย เวลาก็ผ่านไปเฉยๆ โดยที่เราก็เสียเวลาเปล่าๆ เราลุกขึ้นมานะคะ อยู่กับบ้านอ่านหนังสือนะคะ ฝึกท่องคำศัพท์ ถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษเก่งๆนะคะ เราก็ต้องรู้จักคำศัพท์ที่เยอะๆนะคะ อย่างน้อยวันหนึ่งนะคะ ให้ได้ 5 คำ 10 คำนะคะ แล้วก็เราก็จะได้สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ สื่อสารภาษาอังกฤษได้นะคะภาษาอังกฤษเดี๋ยวนี้นะคะเป็นภาษาที่สำคัญนะคะในการใช้ชีวิตนะคะรองจากภาษาไทยนะคะ ถ้าเราจะต้องเดินทางหรือเราเจอข้อความไหนที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วเราสามารถอ่านได้นะคะ จะมีความภาคภูมิใจนะคะ ยังไงคุณครูก็ฝากให้ลูกๆนะคะป.3 ทุกคนนะคะ ตั้งใจฝึกอ่านคำศัพท์ออกเสียงนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ ไม่จำเป็นอย่าออกนอกบ้านนะคะล้างเจลแอลกอฮอล์นะคะ ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ ให้สะอาดแล้วก็ใส่แมสถ้าจำเป็นจะต้องออกไปไหนนะคะ รักและคิดถึงนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย